วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพร้อมด้วยคณะเฝ้าและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื้อทองคำและเนื้อเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกับถวายเหรียญเนื้อทองแดงสำหรับพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยและพระราชทานให้กับข้าราชการตำรวจทหารพุทธศาสนิกชนและประชาชนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้คณะสงฆ์จัดสร้างเหรียญพระบรมรูปขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีมังคลาภิเษกเหรียญพระบรมรูปเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังโดยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังออกแบบและจัดสร้างเหรียญพระบรมรูปตามที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงพระดำริเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเป็นที่ระลึกแห่งมงคลสมัยกับเพื่อเฉลิมพระบารมีเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีลักษณะเป็นรูปทรงเสมาขนาดความสูง สามจุดเจ็ด เซนติเมตรรวมห่วงด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านหลังมีอักษรพระปรมาภิไธยวปรและข้อความคณะสงฆ์ถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยเนื้อทองคำ เจ็ดสิบสาม องค์ เนื้อเงิน เจ็ดร้อยสามสิบ องค์ และเนื้อทองแดง เจ็ดแสนสามหมื่น องค์ เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายยาโรสลาฟเอาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสโลวักประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายคิปทิเนส ลินซี่ คิมโบเร่ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเคนยาประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้ นางแพเมล่า เจบิชี คิปทิเนส ภริยาเอกอัครราชทูต ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
ที่วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ทรงบาทพระสงฆ์สิบรูป เนื่องในโอกาสครบ แปด ปี สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี วิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย โดยมีคณะกรรมการสภาสถาบัน อดีตผู้บริหารสถาบันคณะกรรมการบริหารสถาบัน ผู้บริหารฝ่ายการพยาบาล สมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทย บุคลากรสถาบัน และนักศึกษาพยาบาลเข้าร่วม สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เดิมชื่อวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย กำเนิดขึ้นโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นสถาบันแห่งแรกที่เปิดสอนหลักสูตรวิชาการพยาบาลในประเทศไทยต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติ สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ยกสถานะวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยขึ้น เป็นสถาบันอุดมศึกษา และได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตเป็นกรณีพิเศษเฉพาะราย ให้ใช้ชื่อว่าสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า โดยมีความมุ่งมั่นตั้งใจขับเคลื่อนสถาบันและรักษามาตรฐานการดำเนินงานของสถาบันอย่างรอบด้าน อาทิ สถาบันสร้างศูนย์การเรียนรู้ด้านจริยธรรมทางการพยาบาลระดับชาติ เปิดหลักสูตรใหม่ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลสาธารณภัย ปรับปรุงหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุผลการดำเนินงานของสถาบันมีความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้เพิ่มขึ้นตามลำดับในทุกปี และยังสามารถผลิตพยาบาลที่มีคุณภาพคุณธรรม สร้างงานวิจัยนวัตกรรม และให้บริการวิชาการวิชาชีพ เพื่อยังประโยชน์ต่อประชาชนสังคมและประเทศชาติ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์จิรัศาคชาชีวะ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานำผู้สนับสนุนมูลนิธิ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีระเบียบวาระการประชุมต่างๆอาทิสรุปการให้ทุนการศึกษาของมูลนิธิปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดพิมพ์นามานุกรมพระมหากษัตริย์ไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจำหน่ายหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการจัดทำหนังสือเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการจัดทำสารคดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัท อสมท จำกัดมหาชน จัดกิจกรรม เอ็ม คอร์ท เอ็กซ์ สยามพารากอน Present Nine Entertain Birthday Festival twenty-second Anniversary เพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิและการอนุมัติจัดสรรทุนการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ห้าสิบเก้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรัฐภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิริอายุเก้าสิบเอ็ดปีท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรฐานันดรศักดิ์เดิมคือหม่อมเจ้าพันสวลียุคนพระธิดาองค์ใหญ่ในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนกับหม่อมหลวงสร้อยวรยายุคนประสูติเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกมีเจ้าน้องร่วมมารดาสององค์คือหม่อมเจ้าธิติพันธ์ยุคนและคุณหญิงรังสีนพดลยุคนและมีเจ้าน้องต่างมารดาสามองค์คือหม่อมเจ้าภูริพันธ์ยุคนหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนและท่านหญิงพานุมายุคนพิพิธโภคาทรงสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จากนั้นทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษต่อมาได้ขอพระราชทานกราบถวายบังคมลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เพื่อสมรสกับหม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากรมีพระธิดาคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและหม่อมหลวงสราลีกิติยากรท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งชั้นสูงสุดมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิระมงกุฎและเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองทัพภาคที่สองกองกำลังสุรานารีจำนวนห้าร้อยชุดพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้กำลังพลได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โอกาสนี้เดินทางไปยังฐานปฏิบัติการอนุพงศ์เชิญสิ่งของพระราชทานสิบชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่พร้อมรับฟังรายงานสถานการณ์ในพื้นที่และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ กองกำลังสุรนารีปฏิบัติภารกิจป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยจากภายนอกประเทศตลอดจนการพิทักษ์ชีวิตและทรัพย์สินของราษฎรไทยรับผิดชอบในพื้นที่ชายแดนห้าจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบด้วยจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและอำนาจเจริญระยะทางตามแนวชายแดนกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเมตร ในตอนบ่ายเชิญสิ่งของพระราชทานสองร้อยชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดณองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีและเดินทางไปยังจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังป้องกันชายแดน โอกาสนี้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับหัวหน้าหน่วยกำลังพลและเจ้าหน้าที่อย่างความปลื้มปิติแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดรับผิดชอบป้องกันชายแดนทั้งทางบกและทางทะเลพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและตราดรวมทั้งมีหน้าที่ให้ความคุ้มครองเรือประมงในน่านน้ำไทยและสนับสนุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในการป้องกันมิให้เรือประมงไทยล้ำเขตน่านน้ำกัมพูชาโดยระยะทางตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดระยะทางประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตร จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วเชิญสิ่งของพระราชทานสองร้อยห้าสิบชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดสระแก้วณหอประชุมโรงเรียนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว ต่อจากนั้นเดินทางไปยังจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินเชิญสิ่งของพระราชทานห้าชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจ จุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินกองกำลังบูรพามีพื้นที่รับผิดชอบในจังหวัดสระแก้วตั้งแต่พื้นที่ติดต่อจากเขตของกองทัพภาคที่สองอำเภอตาพระยาไปจนถึงแหลมหนองเอียนอำเภออรัญญประเทศโดยใช้หลักเขตแดนไทยกัมพูชาเป็นแนวในการแบ่งกั้นแบ่งเขตทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ หลักเขตตั้งแต่หลักเขตแดนที่ ยี่สิบแปด ถึง ห้าสิบเอ็ด ต่อเนื่องจากปลายแหลมหนองเอียนไปจนถึงเขาตางอกจรดกับพื้นที่รับผิดชอบของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดซึ่งใช้ลำน้ำคลองน้ำใสในการแบ่งพื้นที่เขตแดน
ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หมู่ที่ สอง ตำบลมาโมง อำเภอสุขีริน จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัว อาสาสมัครทหารพรานอมรูสมะแอที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิด และยิงเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดจรยุทธ์กองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าหนึ่งหก ขณะเดินทางกลับจากลาดตระเวนบริเวณถนนสายอำเภอศรีสาคร อำเภอจะแนะ หมู่ที่สอง ตำบลศรีบรรพต อำเภอศรีสาคร เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ ห้า นายและเสียชีวิต หนึ่ง นายในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ครอบครัวอย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ไปติดตามการดำเนินงานของศูนย์ฝึกและอบรม เด็กและเยาวชนระยอง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ซึ่งมีอำนาจรับเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง ส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และนครนายก รับเฉพาะเด็กและเยาวชนหญิง ปัจจุบันศูนย์ฝึกมีเด็กและเยาวชน สามสิบเจ็ด คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด โอกาสนี้เปิดการอบรมหลักสูตรการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทักษะทางสังคมและอาชีพ แก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาส ภายใต้โครงการบูรณาการเครือข่าย หน่วยงานการปฏิบัติและแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชน ที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในฐานะผู้กระทำผิดและผู้เสียหายด้วยความเสมอภาค ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีเด็กและเยาวชนจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนระยอง รวมถึงสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดระยองเข้าร่วม ยี่สิบสอง คน สำหรับโครงการบูรณาการเครือข่ายหน่วยงานการปฏิบัติและแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในฐานะผู้กระทำผิดและผู้เสียหายด้วยความเสมอภาคจัดทำขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาขณะทรงดำรงตำแหน่งอัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยองด้วยทรงตระหนักถึงปัญหาการกระทำผิดซ้ำของเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยโปรดให้แต่งตั้งคณะทำงานเข้าไปปรับทัศนคติฟื้นฟูพฤติกรรม ฝึกทักษะวิชาชีพตามความถนัดและความสนใจให้แก่เด็กและเยาวชนที่ก้าวพลาดจนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนกลับคืนสู่สังคม สำหรับการฝึกอาชีพด้านช่างไฟฟ้าหลักสูตรการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กเป็นหลักสูตรระยะสั้นโดยจะได้รับประกาศนียบัตรจากวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพและมีการอบรมจิตอาสาด้วยการทำสื่อพัฒนาด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กแก่บุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษอันเป็นการสนองพระดำริช่วยให้เด็กและเยาวชนสามารถปรับตัวและกลับคืนสู่สังคมได้โดยปกติสุขไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำทั้งยังเป็นการพัฒนากระบวนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและเกิดผลลัพธ์เชิงบวกต่อเด็กและเยาวชนครอบครัวและสังคมอย่างยั่งยืน